สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนตุลาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะนะคะ ให้ความสัมพันธ์กับเรื่องการเงินนะ เรื่องธุรกิจ แต่ไพ่มรณะมันเข้ามาชน ไพ่มรณะนี้เข้ามาชนก็คือไพ่ปัญหานะ ก็ต้องระวังเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายหลายใบอยู่นะ <laughs> เดือนนี้นะคะ ก็ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้มากนิดนึงในช่วงนี้นะคะ รวมถึงยังเห็นอิทธิพลของไพ่กฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะ หรือว่าการแพ้คดีนะคะ หรือว่าในเรื่องของเอกสารบางส่วนนะคะ ที่ทำไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ฉันยังต้องระวัง แต่เดือนนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ผู้ใหญ่หรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งยังเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอยู่ แต่ต้องอยู่บนความรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งนะคะก็ไม่ได้ทำให้นะดวงชะตานะคะ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่ดีเท่าที่ควรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรื่องของผลที่มาจากการกระทำถ้าทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่ถูกต้องนะ ก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าทำสิ่งที่ผิดนะคะ ไม่ผิดกฎหมายอ่ะนะ ก็จะมีอิทธิพลของไพ่แบบ กฎหมายคดีความเข้ามานะคะ เรื่องของการแบบ เห็นอิทธิพลของไพ่การขอประกันตัวอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะเราก็ต้องระวังให้มากในช่วงนี้ด้วยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังสามารถเข้าไปขอคำแนะนำนะ หรือเข้าไปขอความช่วยเหลือได้นะคะ ฉันอาจจะต้องเข้าไปพูดคุยนะคะ หรือนะคะขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้ให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะเข้ามาให้ความรู้หรือเข้ามานะคะ ให้ข้อมูลสำคัญสำหรับคนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น หรือการทำงานในตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้เข้ามาสนับสนุนเท่าที่ควร รวมถึงผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย ซึ่งก็ต้องไปใส่ใจดูแลกันให้มากที่สุด และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังมีปัญหาให้ต้องแบบจัดการอยู่นะต้องทำบ้านให้เกิดความสะอาด ทำบ้านให้เกิดความสว่างนิดนึงนะคะ จะทำให้คนในบ้านประสบความสำเร็จได้มากนะการมีปากเสียงในครอบครัวนะคะ อาจจะลดลงไปด้วยนะ ฉะนั้นตำแหน่งไหนที่เป็นมืดมากนะคะ ก็ไปทำให้เกิดความสว่าง แล้วก็ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไขนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่คนในบ้านมีอาการเจ็บอาการป่วยด้วยนะ แล้วเรื่องของความรักด้วยนะ บางคนเนี่ยนะคะ ที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยมักมีปัญหาชีวิตรักชีวิตครอบครัวนะ มันยังเห็นอิทธิพลของการแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันเรื่องของการหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฉะนั้นเราต้องทำบ้านให้ดีเพราะบ้านส่งผลกับคนอยู่ถ้าบ้านดึงดูดในเรื่องของสิ่งที่ดีคนอยู่ก็มีความสุขชีวิตครอบครัวก็มีความร่มรื่นนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆญาติพี่น้องเป็นคนใจบุญใจกุศลจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะแล้วก็เข้ามานำโชคกับเรื่องของการเงินให้และตำแหน่งของบริวารถือว่านะคะบริวารอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังแต่ถือว่าบริวารค่อนข้างเก่งนะคะหรือค่อนข้างเคลื่อนไหวงานได้ดีนะคะและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็เป็นตำแหน่งที่ลูกอาจจะดื้อมากช่วงเดือนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่เกินอายุนะคะแต่ก็ถือว่านะคะลูกเนี่ยมีความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบด้วยนะคะ ลูกอาจจะไม่ค่อยอยากอยู่บ้านด้วยนะคือลูกของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยอยากไปอยู่ต่างประเทศเลยอะนะคะฉะนั้นก็ถือว่านะลูกเป็นคนเก่งแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้นะคะหรืออยากไปสู่โลกกว้างแหละแล้วก็ดวงก็มีผู้ใหญ่นะคะที่อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์นะในตำแหน่งของลูกหรือหลานด้วยนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าเพื่อนยังเข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานดีอยู่นะเพียงแต่ว่าเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์หรือเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับงานน่ะนะอาจจะต้องแบบคุยกันแล้วก็ทำให้เรียบร้อยและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะแต่การช่วยเหลือนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือข้อแลกเปลี่ยนนะคะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเดือนนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยอะนะก็ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขหลายเรื่องนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกไม่ต้องไปกังวลใจอะนะถ้าเกิดในเรื่องของปัญหาต่างๆมันยังแก้ไขได้แล้วก็โอกาสหรือความสามารถกับเรื่องงานนะคะหรือเรื่องของการหารายได้นี่ก็ยังค่อนข้างมากนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ต้องมองว่าถ้าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยทำงานด้านการเงินนะบัญชีสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกรวมถึงคนที่ทำงานด้านไฟแนนซ์คนที่ทำงานประกันน่ะประกันชีวิตประกันสุขภาพต้องทำเคลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีการเคลมให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้แล้วก็คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความอันนี้มองว่าเป็นหน้าที่การงานที่ถูกโฉลกนะคะแต่ถ้านะคะเป็นงานประจำนะคะทำงานเป็นพนักงานประจำเดี๋ยวนี้ก็มีอิทธิพลของไพ่เสียหายเยอะมันก็อาจจะมีปัญหาให้เราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งของหัวหน้านะหรือตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานหรือตำแหน่งลูกน้องเรื่องบริวารนี่มันเป็นตำแหน่งที่ยังต้องปรับกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะแล้วก็อิทธิพลของไพ่การประเมินผลงานต่างๆเนี่ยมันทำให้เห็นว่าผลงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยยังไม่ได้มาตรฐานนะหรือยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าเท่าไหร่นะคะฉันมองว่าเดือนนี้ต้องระวังกับเรื่องของการทำงานนิดนึงแล้วก็ต้องใส่ใจต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะคะแต่ไพ่การเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายมันขึ้นถ้ามีการเปลี่ยนงานย้ายงานถือว่าเป็นสถานการณ์เกิดขึ้นแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่เรากำลังตัดสินใจว่าจะย้ายดีไม่ย้ายดีต้องหางานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนนะคะแล้วก็นะเป็นที่ที่ต้องดีกว่าที่เก่าด้วยนะคะแล้วค่อยทำการยกย้ายนะเพราะไพ่เขาก็ยังแนะนำว่าความสามารถของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยยังสามารถไปสมัครงานได้เร็วนะถ้าไปสมัครงานที่ใหม่ได้แล้วมันดีกว่าเก่าก็สามารถไปได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่ขึ้นไพ่เงินหลายใบ7เหรียญนะไพ่ราชาเหรียญนี่ไพ่เศรษฐีนะคะแล้วยังเห็นไพ่โชคลาภการเงินเข้ามาด้วยนะคะก็ถือว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยค่อนข้างมีเรื่องของการเงินนะคะที่ดีนะคะเพียงแต่ว่านะเป็นคนที่เหมือนกับว่าภายนอกการเงินดีแต่จริงๆภายในเลยมีแต่หนี้นะ <laughs> ภาระเยอะค่าใช้จ่ายแยะจังนะคะแล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านเนี่ยมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงนะคะเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแล้วก็ มันเห็นปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความขึ้นนะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะคือส่วนใหญ่บางคนเนี่ยถ้าลักษณะแบบนี้คือกู้เงินเข้ามาลงทุนนะ อันนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนึงนะคะแต่มันก็เป็นสถานการณ์แหละว่าเราไปกู้เงินมาลงทุนแต่ถ้าคนที่กำลังจะไปกู้มาลงทุนถามว่านะเดือนนี้เรากู้มาแล้วเนี่ยเรามาลงทุนเนี่ย เราควรไปกู้เขามาลงทุนไหมมันเกิดโอกาสไหมยังไม่เกิดโอกาสนะใจเย็นนิดนึงไพ่การเงินมันยังเป็นไพ่การเป็นหนี้เป็นสินหรือการหมุนจ่ายนะที่อาจจะไม่ทันนะคะฉะนั้นคนไหนที่กำลังจะไปกู้เงินมาลงทุนหยุดไว้ก่อนนะคะรอดูปีหน้านะจะเกิดโอกาสมากกว่าปีนี้นะคะ การเงินต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าเอกสารด้านการเงินเรื่องเช็คต่างๆนะก็อาจจะต้องแบบตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะ แล้วก็บางคนเนี่ยมันมีเรื่องของการต่อพรบแหละนะต่อพรบต่อประกันนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะแล้วก็บางคนนี่แบบเห็นที่ผลของไพ่การแบบ ติดบัตรเครดิตน่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบต้องระวังนะไม่งั้นน่ะนะคะอาจจะมีปัญหาระยะยาวเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะต้องมองว่านะคะ คือไพ่ความรักเนี่ยนะคะก็ มองว่าคนโสดยังไม่เด่นนะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักแต่นะคะก็เป็นได้แค่เพื่อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คบหากันยากฉะนั้นคนโสดนะคะก็ไม่ควรรีบร้อนอะไรในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีวาสนาต่อกันแต่ว่าความรักมันเดินทางไปได้ไม่ยาว นะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเวลารักกันแล้วเป็นสามีภรรยากันนะคะมักเวลามีลูกนะก็มักจะมีเรื่องของการสิ้นสุดความสัมพันธ์หรือการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะมันคือการหมดสิ้นวาสนาต่อกันนะคะเพราะไพ่การหมดสิ้นวาสนามันขึ้นมาแล้วนะ มันก็เป็นเรื่องของการ ที่เราต้องจากกันด้วยดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กันแหละหรือช่วยกันดูแลลูกนะคะหรือพยายามที่จะสร้างสิ่งดีๆให้แก่กันด้วยนะคะส่วนคู่ไหนที่ยังไม่ได้ดำเนินมาจนถึงจุดที่ยังไม่ได้แบบหย่าร้างกันนะก็ต้องระวังปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักอาจจะต้องอยู่กันด้วยเรื่องของการสร้างกุศล คือเป็นคู่ที่ต้องสร้างกุศลกันตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันถึงจุดที่เหมือนกับ ความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของวาสนาเนี่ยมันถึงจุดที่อาจจะแบบหมดเวรหมดกรรมกันแล้วอะประมาณนั้นน่ะแต่ที่อยู่นะปัจจุบันเนี่ยมันอยู่กันด้วยเรื่องของความดีไงนะเรื่องของความดีฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราอยากจะอยู่กับสามีไปนานๆหรืออยากอยู่ภรรยาไปนานๆเราทั้งคู่เราต้องสร้างความดีมากๆนะคะมันถึงจะอยู่กันได้ยืนนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็ จริงๆอ่ะเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่คุณหมอ หรืออิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามาดูแลนะคะทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะไม่หนักแต่ว่าต้องมองว่าสาเหตุของสุขภาพที่มันเกิดขึ้นหรือที่มันเรื้อรังเนี่ยเป็นเรื่องของวิบากกรรมล้วนๆเลยนะคะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือตรงส่วนนั้นได้ฉะนั้นถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรอย่าไปกังวลใจนะหมายความว่าเป็นช่วงที่เราแบบกำลังใช้วิบากกรรมเก่านะคะโรคเก่าโรคที่ไม่รู้สาเหตุหรือรักษาไม่หายอาจจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็นะคะเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเรื่องของการผ่าตัดนะคะแล้วก็โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีนะคะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าบางคนเนี่ยนะคะขาข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยมีปัญหานะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดหลังนะคะปวดศีรษะค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะคะลูกหลานหรือบริวารคู่ครองคนรักนะคะก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นด้วยนะคะฉันก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันแต่ถ้าหากมีปัญหาสุขภาพก็จะมีคุณหมอเก่งๆมาดูแลแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานนะทำไมมันไม่หายสักทีมันเป็นเรื่องของไพ่วิบากกรรมที่มันขึ้นนะถามว่าเราก็ทำกุศลมามากนะแต่ทำไมเราถึงมีปัญหาแบบนี้กุศลน่ะขึ้นแล้วค่ะเพียงแต่ว่าวิบากกรรมเก่าที่มันเข้ามาในช่วงนี้มันเป็นวิบากกรรมที่ต้องชดใช้นะคะหรือเจ้ากรรมนายเวรเขามาทวงนะฉันถือว่าเราต้องชดใช้เขาไปแล้วก็เป็นการชดใช้ที่มันต้องคุ้มค่าด้วยมันเหลือเศษนิดนึงแหละฉันอดทนนิดนึงในเรื่องของการสร้างกุศลก็จำเป็นต้องไปทำในช่วงนี้ก็คือเราต้องทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ให้มากอะไรที่ทำให้ท่านเสียใจต้องเข้าไปกราบขอขมานะคะอย่าทำสิ่งที่ผิดกับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงนะคะต้องมีการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะหรือช่วยเหลือผู้พิการหรือทำบุญนะคะกับมูลนิธิหรือแม้แต่นะคะทำกับโรงพยาบาลสงฆ์บ้านพักคนชราหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆหรือแม้แต่การให้ทุนการศึกษาถ้ามีกำลังนะจะทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนมั่นคงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนี้ดวงถือว่ายังดีมากๆ ทั้งเรื่องงาน แล้วการเงินนี่ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่จะมีโชคลาภการเงินจากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะคะ แต่ว่าความรักยังต้องพูดคุยกันก่อนเพราะอายุมันจะห่างกันเยอะเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีอยู่ในช่วงนี้นะคะ เป็นเดือนที่ต้องสร้างกุศลมากๆ ถือว่าคนที่เกิดในช่วง 20-23 ปีเนี่ยดวงแคล้วคลาดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเข้ามาดูแลอยู่ ถ้าขอพรดีๆนะจะมีโชคการเงิน ถ้ากำลังเรียนอยู่นะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสำเร็จการศึกษาด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนะจะเป็นเดือนที่นะเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน หรือว่าผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องงานนะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงาน แต่ว่าอย่าใจร้อนนะเพราะเป็นคนชอบเถียงมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบทำงานเล็กชอบทำงานใหญ่นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ ใช้หลักประนีประนอมค่ะ แต่ถ้ามีความคิดที่อยากไปทำงานต่างประเทศถามว่าดีไหมดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ดวงมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักต่างวัยนะ แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอยู่แล้วอาจต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีนะคะ ดวงเข้าไปสู่ตำแหน่งของการนะคะเปลี่ยนแปลงนะ คือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการโยกย้ายตำแหน่ง หรือมีการย้ายบ้านย้ายร้าน หรือมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโทรศัพท์ นี่คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่คนที่เป็นโสดอยู่แล้วแต่งงานนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตเหมือนกัน คือเราจากโสดอยู่เราไปมีสามีมีภรรยา นี่คือการเปลี่ยนชีวิตนะคะ รวมถึงคนที่มีปัญหาชีวิต หรือคนที่ติดคดีแล้วแบบหลุดพ้นออกมาจากคดีนะคะ หลุดพ้นโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของการได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ๆนะ ฉะนั้นถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของเราอาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะ เราอาจจะต้องแบบได้ชดเชย ได้ชดใช้ หรือเราอาจจะเหนื่อยนะ กับเรื่องของการปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ถือว่ามันจะส่งผลดีนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่เป็นการเงินที่จะมีเรื่องของรายได้กลับเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนต่างถิ่นต่างชาติ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่ายังเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหานะ คือบางคู่แยกกันอยู่หรือมีปัญหาชีวิตนะคะ แต่นะคะยังสามารถกลับมาปรับกันได้นะ ฉันขอให้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะรักกันมากขึ้นน่ะ สุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็ถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนตกเคราะห์นะคะ อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพก่อนนะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต แล้วก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 27-28 ปี เดือนนี้ก็จะมีปัญหาให้เครียดกับเรื่องงาน ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามากดดันบ้าง อันนี้ให้อดทนนะ แล้วก็ต้องอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็ต้อง ขยันหรือสร้างผลงานให้มากๆหน่อย ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ฉะนั้นต้องควบคุมนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาบ้าง แต่ความรักพัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาคู่ครองคนรักอาจจะเข้ามาสร้างปัญหานะคะ หรือว่าอาจจะมีการนอกใจนะคะ หรือทำให้เกิดความทุกข์ใจในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะ ก็คือบางคนถ้าอยู่ในช่วงที่เพิ่งคลอดลูกอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าฮอร์โมนด้วยอะไรด้วยนะ ไม่เสียหายแล้วก็เครียดเป็นธรรมดาแล้วนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้มาก ส่วนคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์อยู่หรือไม่ได้คลอดลูกอะนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องของไขมันในเลือดสูง ความดัน แล้วก็เรื่องของมดลูกช่วงล่าง แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ 29 ปีนะ ถือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องจัดการกับเรื่องของการทำงาน หรือต้องแบบจัดการเอกสารนะคะ ให้เรียบร้อย อาจจะทำงานต้องไปทำงานเช้ามากขึ้นนะ หรือทำงานดึกมากขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่านะคะ การทำงานยังอยู่ในช่วงที่ยังจัดการไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่เป็นคนที่มีระเบียบ ก็เลยยังควบคุมเรื่องของการเงินได้อยู่ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักอาจจะต้องกลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ กลับมาให้ได้รับอย่างเท่าเทียมได้ทำให้เกิดความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าคนที่เกิดในช่วงอายุนี้กำลังทำเรื่องแบบ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่อันนี้มองว่าถ้าเกิดขอเอกสารหรือขอทำโฉนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าน่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30-33 ปีถือว่าส่งผลดีนะกับเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ 34-36 ปีถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแล้วก็แบบขายเหล็กโลหะอะไรลงกลึง รวมถึงเป็นแพทย์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกกับเรื่องอาชีพนะคะแต่ว่าเป็นธุรกิจเราก็ต้องรอบคอบนะแล้วก็ต้องพยายามทำให้งานมันมีเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลด้วยให้มันคุ้มค่ากับเรื่องของคนที่เขามารับการบริการด้วยนะฉันก็ถือว่างานมันดีอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำอาจจะถูกกดดันกับเรื่องของการทำงานบ้างแต่ถือว่ายังไงก็ยังส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะถือว่ารายได้เข้ามาละแต่เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่ากำลังรอเงินชดเชยนะหรือรอเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชดเชยอุบัติเหตุการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยเนี่ยนะคะอันนี้มองว่าน่าจะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์การเงินเนี่ยนะคะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็ปวดเหงือกปวดฟันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะเดือนนี้งานหนักงานเหนื่อยนะคะต้องลงไปคุมงานด้วยตัวเองหรือต้องลงไปแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะรวมถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการยกย้ายเกิดขึ้นด้วยแต่ถือว่ายังสามารถคุมสถานการณ์ไปได้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้การเงินเดือนนี้ต้องควบคุมค่ะเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ถือว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาช่วยแหละแต่เราต้องควบคุมเพราะมันก็เป็นอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันสุขภาพร่างกายนะถ้ามีปัญหาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะผ่าตัดนะคะมันมีอิทธิพลของไพ่ว่าสุขภาพอาจจะดีขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่เหมือนก็ต้องฟื้นฟูดูแลตัวเองด้วยมันก็เหมือนกับอาจจะมีเรื่องของโอกาสที่จะแข็งแรงมากขึ้นแต่ก็ถือว่าเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นเดือนที่ตกเคราะห์เหมือนกันฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพด้วยแล้วก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตแล้วก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทำงานข้าราชการน่ะ ทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นนักกายภาพนะคะแล้วก็เป็นนักจิตวิทยา ทำงานหรือ ทำงานในกระทรวงนะคะต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเรื่องของคดีความ นี่ถือว่าเป็นอาชีพการงานที่ใช่นะที่ถูกโฉลกนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เหมือนกับอาจจะมีการประเมินผลบางส่วนนะคะหรือว่ามีเรื่องของการประกาศหรือมีการแบบยกย้ายนะตำแหน่งหน้าที่การงานเกิดขึ้นบ้างนะมันก็อาจจะติดขัดบ้างนะคะแต่ก็ถือว่ามันยังไม่ได้รับผลกระทบเต็ม 100% แต่ก็ยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานบ้างนะคะส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานอาชีพที่พูดมาเลยนะคะแล้วเราทำงานประจำนะเดี๋ยวนี้ต้องระวังจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานคือถ้าเบาหน่อยก็คือมีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายนะคะหรือไม่ได้มีความก้าวหน้ากับเรื่องงานนะคะแล้วก็เรื่องของการประเมินผลงานก็ไม่ค่อยผ่านนะคะหรือว่านะคะในเรื่องของการแบบ อาจจะกำลังแบบ อยู่ในช่วงที่กำลังจะปรับบุคลากรหรือปรับลดจำนวนน่ะนะหรือปรับให้ออกอ่ะเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะที่ถูกประกาศชื่อนะคะซึ่งอาจจะถูกให้ออกนะคะในช่วงนี้ได้นะฉะนั้นการทำงานอาจจะต้องระวังนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากดวงห้ามค้ำประกันนะคะมันไม่ใช่แต่เรื่องของการลงทุนที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะก็ยัง มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องมรดกนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะก็จะมีปัญหากันเพราะมันเป็นไพ่การหย่าร้างฉันต้องระวังคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีการทำงานยังต้องรอบคอบนะคะต้องอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆแล้วก็ระวังปัญหากับหัวหน้าหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานด้วยคุณสุภาพสตรีนะคะอย่าไปมีปัญหานะคะแล้วก็เรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ต้องควบคุมส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะมีโอกาสนะแต่พัฒนายากนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความไม่เข้าใจกันนะคะอันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายนะก็ต้องระวังค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีนะคะถือว่ายังมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะโดยเฉพาะเดือนนี้อาจจะค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะคะแต่มองว่ายังจัดการหรือแก้ไขได้คือบางคนทำงานนะคะที่อาจจะเป็นธุรกิจที่เดือนนี้เราจะต้องทำแบบ ให้มันเป็นแบบการทำงานที่อยู่ด้านหน้านะคะหรือว่าทำให้งานมันถูกต้องนะหรือมีการจดทะเบียนอะไรเงี้ยเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าแหละหรือทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะหรือทำถูกต้องตามกฎระเบียบด้วยนะคะหรือบางคนก็ กำลังนะคะเปิดกิจการใหม่หรือกำลังจะทำร้านใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของการไปยื่นเรื่องขออะไรประมาณนี้ขออนุญาตมันก็เป็นเรื่องของการทำงานที่อาจจะต้องไปจัดการบ้างนะแต่ถือว่าก็ยังจัดการได้แหละแต่ต้องจัดการให้ถูกต้องหรือทำให้มันถูกกฎระเบียบไปเลยอะนะมันจะส่งผลระยะยาวนะคะหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังจัดการได้หรือยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือแหละส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากอยู่แต่ยังควบคุมได้นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหากันแหละเดือนนี้ก็ต้องมานั่งพูดคุยกันว่าจะเดินหน้านะคะในเรื่องของความรักต่อหรือจะหยุดเพียงแค่นี้ดีนะคะถ้าจะเดินหน้าต่อไปกับเรื่องของความรักก็ต้องให้ได้รับอย่างเท่าเทียมแต่ถ้าจะหยุดอยู่แค่นี้นะคะมันก็จะมีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47 นะคะ จนถึง 49 ปีนะ ถือว่างานดีค่ะ แล้วก็การเงินก็ดีด้วยนะ เรื่องของความรักก็ถือว่าส่งผลดี คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50-52 ปี ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาส แต่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะ แล้วก็คนที่เคยสนับสนุนด้านการทำงานหรือการลงทุนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องเข้าไปกระชับความสัมพันธ์นะคะ มันลักษณะเหมือนกับว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดความล่าช้า หรือว่าอาจจะต้องแบบทำงานให้มันแบบตรงเป้าหมายอะไรสักนิดนึงอ่ะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะถูกลดในเรื่องของการลงทุนไป หรือว่าคนที่เคยให้การสนับสนุนเนี่ยอาจจะแบบ รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นนะกับคนที่เกิดในช่วงอายุนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคนที่เป็นธุรกิจเป็นของตัวเองนะ เดือนนี้การลงทุนต่างๆกับเรื่องงานต้องรอบคอบ แล้วก็ไม่ควรรีบร้อนกับเรื่องของการลงทุนเยอะนะคะ การเงินก็เหมือนกันค่ะ รายได้เข้ามานะคะ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินพวกเช็คนี้ต้องระวัง เช็คเด้งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดจะไปกู้เงินมาลงทุนอยากให้ชะลอไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ อยากให้ไปปรับกัน แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 53 นะ เดือนนี้ก็ยังเหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อาจมีปัญหาต้องจัดการ แต่ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือต้องลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมาก อันนี้ควบคุมเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็คือต้องไปปรับกันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของการทะเลาะวิวาทกันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปรักษาหรือไปฟื้นฟูสุขภาพนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 57-60 ปีนะคะ ถ้าทำงานด้านกฎหมายนะคะ ถือว่าถูกโฉลกนะคะ หรือทำงานในกระทรวงต่างๆ ถือว่าใช่นะคะ แต่ถ้าหากว่านะคะทำงานประจำนะคะ ก็ต้องระวังกับเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีการประเมินผลนะคะ หรือว่าการถูกปลดให้ออกจากงานนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการน่ะ ในเรื่องของโครงการหรือว่าใบที่เราไปขอไปอนุญาตอะไรเงี้ย อาจจะไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยยังติดขัดกับเรื่องงานอยู่นะ แล้วก็เรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกง ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกัน เรื่องการถูกปรับนะคะ หรือเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาค่าใช้จ่าย แล้วก็ปัญหาด้านการเงินปัญหากองมรดกต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ คือบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังฟ้องร้องเรื่องมรดกไง ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องไปปรับกันเลยนะคะ จะมีปัญหาการหย่าร้างเกิดขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี เป็นโรคเรื้อรัง เดือนนี้อาจจะต้องแบบสร้างกุศลมากๆหน่อยนะ เรื่องของการปล่อยสัตว์นะ หรือการทำบุญกับผู้พิการ หรือการทำโรงทานเยอะๆนะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 61-63 ปี ถือว่าเด่นกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกหลานบริวารเนี่ย อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานด้วย เดือนนี้อาจจะมีข่าวทางไกล มีคนมาเยือน หรือว่าอาจจะมีคนต่างถิ่นนะคะ ต่างจังหวัดเข้ามาติดต่อธุรกิจการค้าการขาย รวมถึงเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวกับธุรกิจค่อนข้างดี ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ การเงินที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะ ส่วนเรื่องของความรักก็เป็นเดือนที่ความรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าอยากให้หาเวลาหวานชื่นกันบ้าง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีดวงเด่นค่ะ การทำงานประสบความสำเร็จเลย มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาตินี่นะคะ ก็ค่อนข้างไปได้ไกล การเงินรายได้ดีมากๆเลย ส่วนเรื่องของความรักก็สดชื่นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67 นะคะจนถึง 69 ปี ต้องระวังปัญหาเรื่องของการทำงาน แล้วก็เดือนนี้การเงินเนี่ยอยากจะให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะ ให้ระวัง ส่วนเรื่องของความรักนี่มองว่าความรักในครอบครัวยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของการลงทุนกับเรื่องธุรกิจ หรือเรื่องของการค้ำประกันด้านการเงินน่ะอยากให้ระวังสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย คือปัญหาเรื่องของสายตานะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ 70-72 ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงิน เรื่องของความรักก็ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่นะคะมีความรู้ความสามารถ มีคนเข้ามานับถือ และเดือนนี้นะคะอาจจะได้รับแบบรางวัลน่ะ บุคคลตัวอย่างนะ บุคคลที่มีแบบคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ บุคคลที่มีความสามารถนะคะ อาจจะได้รับรางวัลถูกแบบ สนับสนุนนะคะกับเรื่องของชื่อเสียงด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เข้ามาดูแลนะ ถ้าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านก็จะทำให้เกิดความสมปรารถนานะคะ คือบางคนช่วง 70-72 ปีเป็นคนสวดมนต์ได้เพราะมากนะคะ ฉันถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 73-76 ปี เดือนนี้ต้องระวังจะมีข่าวร้ายหรือข่าวไม่ดีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเจ็บคนป่วยหรือการสูญเสียจะเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย เดือนนี้จะมีปัญหาโรคซึมเศร้านะคะ พยายามอย่าไปรับฟังอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ต้องทำใจให้สบายแล้วก็ทำใจให้มีความสุขด้วย การเงินค่าใช้จ่ายเยอะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงต้องควบคุมนะ ส่วนเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนะคะ คือบางคนมีการสูญเสียคู่ครองคนรักไปนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจ เรื่องของการสูญเสียนะ มันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็อยู่นะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะ เรื่องของการสร้างกุศลผลบุญต่างๆ แล้วลูกหลานนะคะ ก็ควรจะเข้าไปดูแลท่านด้วย ไม่ใช่ว่าเวลาเข้าไปดูแลท่านก็เข้าไปพูดให้ท่านเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะ ต้องพูดเรื่องที่ดีด้วย มันเป็นการสร้างกุศลนะคะ จะทำให้นะลูกหลานนะประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าทำกับท่านไม่ดีนะ ก็จะผิดหวังกับเรื่องของความรัก หรือชีวิตคู่ชีวิตรักก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของ การเงิน คนในครอบครัวอาจจะเข้ามานำโชคกับเรื่องของการเงินหรือนำข่าวดีมาให้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีข่าวมงคลต่างๆด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าลูกหลานหรือคนในครอบครัวจะนำความสุขมาให้ แล้วก็นำโชคกับเรื่องของการเงินก้อนโตมาให้เลยค่ะนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ